โชคลาภสำหรับชาวราศีธนูนะครับประจำวันที่ 17 มกราคม 2564 ชาวราศีธนู 2 งวดนี้เอาละกันงวดนี้เป็นงวดสำคัญแล้วกันผมอยากให้ชาวราศีธนูเป็นสะพานบุญบอกบุญชวนเพื่อนฝูงทำบุญกันหน่อยนะครับ เพราะดาวพระเกตมงคลดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินเข้าทับดวงชะตาบวกกับดาวเจ้าเรือนโชคเดินเข้าทับดวงชะตาเขาบอกว่ามีโชคเกี่ยวกับงานบุญใครมีการชักชวนทำบุญเมื่อไหร่ขอให้คุณรวบรวมเงินของคนในบ้านรวบรวมเงินของคนของเพื่อนคนใกล้ชิดนะในกลุ่มลงกลุ่มไลน์บอกหน่อยเฮ้ยแกเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำบุญใครทำบุญด้วยกันไปทำบุญที่นี่กันไหมไปช่วยที่นี่กันไหมไปบริจาคที่นี่กันไหมรวบรวมเงินไปเอาแล้วเอายอดเงินนั้นไปเสี่ยงโชคครับ เพราะอยากให้ได้โชคจากการที่สร้างบุญใหญ่ แต่ถ้าบอกว่าไม่ทันพี่หมอบอกอะไรตอนนี้มีเวลา2วันจะเตรียมเงินจะบอกบุญยังไงไม่ทันก็ให้เราโอนเงินไปบริจาคให้ดูเลขที่สลิปหรือถ้าโอนนะให้ดูเลขที่สลิปแต่ถ้าไปหย่อนตู้บริจาคเนี่ย ขอให้เป็นแบงค์ร้อยขึ้นไปนะครับ100 บาทเนี่ยก็ขอให้ดูเลขที่ของ เลขที่อยู่ในธนบัตรก็จะให้โชคชาวราศีธนูครับ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงเดือนนี้จนถึงปักนี้เนี่ยคุณยังมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภ เรื่องของการเงินเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่าโอเคเรื่องรายจ่ายจะเข้ามาเยอะถึงแม้ว่าอุปสรรคเรื่องการเงินเรื่องจ่ายในภาระจำเป็นนะไม่ว่าจะเป็นประกันค่าบ้านค่ารถเงินบัตรเครดิตปิดยอดแล้วมันมีการปิดยอดปีนี้มันจะมีเรื่องของการปิดยอดนะครับปิดยอดใหญ่ๆโปะอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นก็จริง แต่เรื่องของการเงินของมันก็ทำให้ชาวราศีธนูก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ นะครับเพราะมันมีเรื่องของการลงทุนต้องใช้เงินก้อนในปักนี้ก็เหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยนะครับในเรื่องของโชคในเรื่องของการเงินดังนั้นในปักนี้เรื่องโชคเรื่องการเงินเข้ามาเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะครับความรักก็หลังจากที่เงียบเหงานะหรือทะเลาะกับแฟนเหนื่อยหน่ายงอนกันมาก็มีเรื่องของการปรับตัวปรับความเข้าใจทำให้เรื่องของความรักกลับมาดีขึ้น กลับมาดีขึ้นกลับมาสดใสขึ้นกลับมาเคลียร์ขึ้นมันเริ่มมองข้ามปัญหาเก่าๆกันได้แล้วนั่นเองในไพ่พยากรณ์บอกชาวราศีธนูในปักนี้ไว้ว่า โอ้โหไพ่พระเพลิงฮะ คืออย่างที่ผมบอกนะฮะว่าความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นดาวก๊กศักดินาเดินเข้าติดตัวดังนั้นพระเพลิงมันแปลว่าการทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไวโหมเหมือนดังพระเพลิงนะครับไฟมันเผางานเร่งงานด่วนงานรีบงานร้อนมันเยอะมากรายจ่ายเร่งด่วนเยอะมากความรักร้อนรุ่มรุนแรงรุมเร้าเยอะมากช่วงนี้อารมณ์ของชาวราศีธนูค่อนข้างแบบพลุ้งพล่าน เขาบอกว่าไฟต้องแก้ด้วยไฟแก้ยังไง หนึ่งให้ไปถวายน้ำมันตะเกียงนะถ้าพี่หมอแนะนำนะไปซื้อน้ำมันมะพร้าวอะที่ใช้สำหรับทำกับข้าวก็ได้ราคาไม่แพงมากน้ำมันมะพร้าวไปเติมน้ำมันตะเกียงเพราะว่ามันจะให้ควันที่ได้คุณภาพกว่าหรือซื้อหลอดไฟนะครับหลอดไฟ ไปถวายวัดหลอดเดี๋ยวนี้ให้ใช้พวกหลอด LED หลอดอย่างเงี้ยมันก็จะดีหน่อยนะครับก็จะได้ทำให้อยู่ได้นานหน่อยแล้วก็ใช้กับหลอดได้หลากหลายนิดหนึ่งก็ให้ไปทำบุญแบบนี้นะครับหรือถ้าไม่กลัวพลาดก็ไปถามเลยที่วัดใช้หลอดไฟแบบไหนบ้างแล้วก็เอาไปถวายให้ตรงกับความต้องการก็จะเสริมดวงให้ชาวราศีธนูสว่างสดใสโชติช่วงชัชวาล